ทางแม็กไลเนอร์เนี่ยไม่มีการบุบสลาย เดี๋ยวให้ตากล้อง pan มาดูใกล้ๆครับผมว่าเป็นเดิมๆเราจะดูให้ดูว่าเมสอาร์คอยู่ครบนะครับ เดียวกันนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ รูน็อตต้องคมกลมนะครับแล้วก็หัวน็อตจะต้องไม่มีการลบเหลี่ยม สวัสดีครับ พบกับทางบิว ที เค Good Car อีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะครับวันนี้บิวมีรถพิเศษ ประจำสัปดาห์เข้าใหม่ก็คือเจ้า Toyota Hilux REVO สองจุดสี่ Standard Cab ปี สิบเก้า ครับผม วันนี้เดี๋ยวบิวจะพามาเจาะลึกกับเจ้า Toyota Hilux REVO ตัวนี้นะครับว่ามีความพิเศษยังไงบ้างสำหรับลูกค้าที่งบน้อยแต่สามารถเป็นเจ้าของได้เชิญชมดูคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับเจ้า REVO คันนี้นะครับตัวปี สิบเก้า กระจังหน้าจะให้มาพร้อมแบบด้วยดำดุเลยนะครับจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับจากโรงงานเดิมๆส่วนเจ้าตัวไฟจะเป็นตัวปกติโครเมียมหลอดไฟตามปกตินะครับ ไฮไลท์ของเจ้า REVO ตัวนี้นั่นคือกระบะตอนเดียวสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูรถกระบะตอนเดียวนั้นเราต้องดูจากตัวแหนบหรือคัสซีแล้วก็ตัวแครี่บอยด้านหลังครับเชิญมาดูได้เลยครับ เจ้า REVO คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ซึ่งทาง ที เค Good Car เราการันตีได้เลยนะครับว่าไม่เคยบรรทุกหนักแล้วก็ทาง แม็กไลเนอร์เนี่ยไม่มีการบุบสลายเดี๋ยวให้ตากล้อง pan มาดูใกล้ๆครับผมว่าเป็นรถกระบะที่แทบจะไม่เคยบรรทุกอะไรมาเลยนะครับ เจ้าตัวฝาท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นตัวแบบปิดเปิดแบบนี้จากโรงงานนะครับผม แม็กไรเดอร์ยังใหม่อยู่ครบครับ ส่วนเจ้ายางของคันนี้นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ สี่ เส้นจะบอกได้เลยว่าเป็นยางใหม่ทั้งหมดครับผม และเดี๋ยวบิวมาสอนวิธีการดูนะครับผมว่ารถคันนี้เดิมยังไง นั่นเองอันดับแรกเลยนะครับดูจะบอกเสมอว่าวิธีการดูรถเดิมๆเราจะดูให้ดูว่าเมสอาร์คอยู่ครบนะครับ จะต้องมี dot ทุกตัว ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับผม แล้วก็ในเรื่องของส่วนด้านแหนบ แหนบด้านในของคัสซีนะครับตัว ถังตอนเดียวจะต้องขึ้นต้นด้วย เอ็ม อาร์ โอ อี นะครับผม คัสซีเดิมแหนบเดิมทุกชิ้นส่วนครับ เรามาดูเจ้า Revo คันนี้ในเจ้าใต้ฝากระโปรงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับหนึ่งเลยบิวจะให้สังเกตในการดูเรื่องของตัวคัสซีหรือคันหน้านั่นเองนะครับ สีเดิม ตัวฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ รูน็อตต้องคมกลมนะครับ แล้วก็หัวน็อตจะต้องไม่มีการลบเหลี่ยม เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงเจ้าฝากระโปรงตัวนี้ด้วยนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา จะต้องไม่มีการลบเหลี่ยมพร้อมเจ้าตัว เอ บี เอส ตัวนี้แถมมาด้วยนะครับ เรามาดูด้านในกันเจ้า Revo คันนี้กันครับ อยากจะบอกว่าเจ้า Revo คันนี้นะครับวิ่งมาแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเองแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆ แล้วเรามาดูในด้านคอนโซลหรือด้าน interior ภายในกัน เขาจะให้จอแบบอนาล็อกโดยทั่วไปนะครับ จากโรงงานแล้วก็เป็นแอร์แบบปรับมือนะครับ ใช้งานง่ายสำหรับเหมาะสำหรับคนบรรทุกอย่างเรานะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าเกียร์กระปุกปกติทั่วไปทางด้านตัวกระจกนะครับ จะเป็นแบบออโต้นะครับ ที่แถมมาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องมันแทนดูทางด้านนี้ก็ได้นะครับ ตัวเจ้าเก็บของอุปกรณ์เจ้า Revo นี้ก็ทำมาให้ทั้งหมด สอง ช่องด้วยกันใหญ่ๆ สามารถเก็บเข้าของได้สะดวกสบายนะครับ เป็นเบาะหนัง ดีไซน์ได้สวยหรูจริงๆครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่งบน้อยแต่ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับผมบิวยินดีเสนอเลยเจ้า Revo คันนี้ สองจุดสี่ นะครับ จะบอกว่ารายได้ของลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเยอะเลย รายได้แค่ สองหมื่น บาทก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ท่านใดติดปัญหาเรื่องการจัดไฟแนนซ์บิวมีไฟแนนซ์สถาบันการเงินทั้งหมด สิบสี่ ไฟแนนซ์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับบิวมีราคาพิเศษนะครับจากราคาเดิมปกติที่เราตั้งขายอยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท บิวลดทันทีเหลือ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ในกรณีที่จัดไฟแนนซ์นะครับบิวแถมหลังคาหรือตู้ทึบด้วยนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมที่ใครกำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งติดตามหรือกดไลค์กดแชร์ หรือดูเบอร์ติดต่อที่บิวทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจสำหรับลูกค้าทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.